สวัสดีครับผู้ชมก็อยู่กับช่องลูกสาวกำนันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้รับชมคลิปก่อนใครค่ะ ลูกสาวกำนันค่ะช่องในเครือของนางฟ้าสล็อตนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกับเกมนี้เลยค่ะ Wild Bounty Showdown ค่ะหนึ่งในเกมของค่าย PG Slot นะคะ มีใครบอก Wild Bounty บ้างวันนี้มีคะแนนเข้ามา500 บาทแบบเล็กๆจ้ากะจะมาปั่นแบบเล่นๆ เริ่มต้นที่ bet 3เบาๆก่อนนะคะท่านผู้ชมใครมีข้อเสนอแนะหรือมีสูตรอะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะคะใครมีสูตรสแกนสล็อตก็ บอกนางฟ้าด้วยนะ ไม่น่าจะรอด สูตรสแกนวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย Wild Bounty Showdown ทุนมาที่500นะคะเปิดหัวมาที่ bet 3แบบน่ารักก่อน เอาล่วง ฟึบฟึบ เข้า free spin แล้วค่ะท่านผู้ชม scatter มาทั้งหมด3อันค่ะ10ครั้งการหมุนฟรีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ free spin จะเริ่มต้นที่คูณ8ค่ะ ตัดคูณ1ตัดคูณ1คูณ2คูณ4ออกเลยเริ่มต้นที่คูณ8นะคะ ไม่จ่ายแล้ว1รอบ2ก็ไม่จ่าย และรอบ3จ่ายค่ะอยู่ที่คูณ8ไปคูณ16ได้ทำงานค่ะคูณ32ว่าไงได้เล่นไหมไม่ได้เล่นค่ะ จะเบรกไว้แค่นี้ตลอดดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม64กับ128ดิฉันไปไม่ถึงสักที20เท่าจะเดิมพันนะคะจะเป็นรางวัลก้อนโตหรือว่า big win นั่นเอง ไม่จ่ายแล้วมา big win เดียวจบ bet 3 บาท ตามนั้นค่ะท่านผู้ชมเสียรอบทิ้งหมดเลย หมวกว่าคูณ32ว่าไงยังได้เล่นโจร ไม่ทัน ได้ไหมรอบนี้ super mega ไหม super mega จริงๆค่ะ199กี่เท่าจากเดิมพันวะ เกือบ100เท่าจากเดิมพันค่ะ หมดรอบ free spin แรกมาดีนะ ไม่ได้ซื้อฟรีล้างอาถรรพ์เลยค่ะท่านผู้ชม เข้ามาปุ๊บเข้าฟรีเองเลย ถือว่าล้างอาถรรพ์ไปแต่ว่าก็เป็นกำไรมาให้เราได้ยืน bet สูงขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นกำไรมาแล้วนะคะ250 บาท ได้แล้วเอาได้แล้วพอได้แล้วถอนเลยนะ ดอกแรกมากำไรเลยจ้ะ200เอาล่วง เอา Wild Bounty Showdown เป็นยังไงเอ่ย เฮ้ยมันให้เล่นว่ะ ปกติฉันมาฉันตามหากองทองคำ3กองไม่เคยได้เลยนะ เริ่มต้นที่คูณ8ค่ะลิ้นพันกันแล้ว1ไม่จ่าย ไม่จ่าย ไม่จ่าย และก็ ไม่จ่ายค่ะตามนั้นอีก5ครั้งหมุน มันจะหมดรอบแล้วค่ะเหลืออีก3ครั้ง ช่วยแตกหน่อย ก็สิแตกให้ ไม่จ่ายค่ะ และแล้ว free spin bet 10 บาทเราก็ได้มาที่ และแล้ว free spin bet 5 บาทเราก็ได้มาที่10 บาทค่ะขออนุญาตค่ะพูดผิด bet 10ไปเลยสู้ เข้าอีกสิแน่จริง ฉันหวังกับหน้านอกก็ได้ฉันไม่แคร์พวกแกเรา ดันไปให้ถึง750วายไม่ได้ทำงาน เอาล่วงอีกเมื่อกี้ bet 5มันจ่าย10อันนี้ bet 10มันต้องจ่าย50มันจะจ่ายเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะแต่มันเข้าฟรีบ่อยมากเข้าแล้วก็ไม่จ่าย เอาอีกสิ อ๋อสับฟันปลา ไม่ต้องสับบางได้ไหม คูณ32ไม่ได้เล่น ไม่ได้ใช้ โอ้ อ๋อ คูณ16อ้าวได้เล่นแล้วคูณ32ทำงานโจรอุ้ยดอกนี้แพงแพง 2,700เลิก มันต้องแบบนี้โจรดอกเดียวค่ะดิฉันเลิกเล่นเลย หนุ่มผ้าปิดปากแดงค่ะ ดอกเดียวอยู่หมัด mega win run ไปซูเปอร์สิ ปัง super mega win 2,000 ในดอกเดียว200เท่าจากเดิมพันฟรีในฟรีเอ้าหล่นลงไปแล้ว <laughs> ฟรีในฟรีจะไม่เคยได้เลย คูณ16ว่าไม่ได้ทำงานเลิก เอาละครับท่านผู้ชมเป็นกำไรมาแล้วนะคะเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยใครจะอยู่นะก็อยู่นะคะดิฉันแยก เพราะอยากเลิกเล่น เจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปนะคะ เอาตบขึ้นแตกตบขึ้นแตกสิไม่ได้อยู่ต่อเตะ เอาตบแล้วเป็นได้ไหม เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ